เอาเอาบังทำไมเนี่ย
เอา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 แล้วเอาแล้วมีเรื่องแล้ว
<chuckles>
ตั้งไปทำทรงหล่นทำไมอ่ะ
ทำ
คุณจะมาตัดหน้าสองผมทำไมอะ
โอเคไปเอาไปเอาคีย์การ์ดเปิดบ้านมาดู
เพื่อ
เพื่อ
บ้านเรามีที่สแกนบัตรเออ
ใช่
อันนี้
ใช่ใช่ปะ
อันนี้เหรอบ้านเราเนี่ย
<laughs> บ้านแคบๆอยู่กันสามคนครับ
สแกนบัตรอ่าโอเคโอเคได้ได้ได้ บัตรเนี่ยเหรอ
บ้านบ้านคนจน
มามามาเรามาสแกนบัตรกันดีกว่า
โอ้ย save ก่อน ไม่ไหวแล้ว
เราต้อง เราต้องทำประเพประเพณีอันนี้อยู่เอ่อทำบุญขึ้นบ้านใหม่
ทำไงทำไง
ก็รู้ เดินจงกรมหลังหลังบ้านสามรอบแล้วมั้ง
อ่ะหนึ่ง
ใช้ใช้ไฟลนบ้านดีไหมอ่ะเออเป็นการทำบุญ
ไอ้นี่ ไม่ต้องพูด
สอง สอง
สอง
อ่ะสาม
<chuckles> สามโอเคเข้าบ้านดีกว่า
อ่ะ อ่ะโอเคทำบุญละ
โอ้ยอุ้ย
เอาเอา
อาย
พี่กอน พี่กอนยังค้าง
ไม่เห็น
พี่กอนค้างค้าง
ใครมันจุดไฟไว้เนี่ย
อยากได้อยากได้หัวแบบ หัวอะไรสักอย่าง ใครมันเป็นเหี้ยอะไรวะ
ถ้าพูดถึงเรื่องลุงข้างบ้านอันนี้อันนี้เราโอเคเราพร้อม
กูไม่โอเค
ไม่ แล้วเขาก็เบื่อมุกนี้แล้วด้วยเลยลุงข้างบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวเราเปิด spin bot spin bot
อะไรของเขาเนี่ย
spin bot spin bot เฮ้ยทุกคน ผมเป็นพระเจ้า
โอ้โห
อ้าวเป็นแค่แบบ
อังกฤษทำไมต้องถือหอกด้วยอ่ะ
แล้วผมถือไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้
เดี๋ยวมันจะเสียบเพื่อนเอาไม่ดี
เฮ้ย
แล้วเองอยากโดนเสียบไหมล่ะ
เฮ้ยนี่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 ดูดูดูพี่กรณ์อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ นิ่งๆนิ่งๆ
อ่ะเอาว่ามา
เดี๋ยว
เนี่ยเสียบแล้วเสียบไปแล้ว
เสียบแล้วเสียบเสียบ
<chuckles> เสียบแบบเนี่ย เนี่ยเสียบอย่างเงี้ยแบบไม่เจ็บตัวด้วยอะคุณรู้สึกยังไงอะ
เจ็บนี่นี่จะตายแล้วเนี่ย
โอ้โห นี่เจ็บไปด้วยเนี่ย <laughs>
ฮะ เอา โอ้ทำไมต้องเอาไฟมาปาใส่ด้วยเนี่ย
อืมก็ก็เรียกว่ามีเหมือนมีคนติดม็อบอะ
เออนอกจริง เอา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 
เหมือนมีคนเหมือนมีคนอยากเป็นคนไร้บ้านนะ
อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย ไปไปไป
ชิบหายแล้ว
ไปว่ายน้ำกลับไปประเทศไทยดีกว่า
แล้ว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 ไทยมันอยู่ไหนอะผมไม่เห็นเลย
มันอยู่ในทวีปยุโรป
แล้วไหนยุโรปของเองที่ว่า
ถามอังกฤษสิอังกฤษเคยไปไม่ใช่เหรอ
ตอนไหนคุณไปตอนไหน
ไปตรงไหนอ่ะ
อังรู้นี่ไม่งั้นเราคงไม่ถามอังหรอก
อ้าวแล้วผมรู้ได้ไงอะผมไม่รู้อะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เชื่อ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ยแย่แล้วเจออ้าวชิบแย่แล้วโอเคได้เวลาเตรียมอาวุธแล้ว
เฮ้ยอะไรเจออะไร
มีมีคนมีมองตอนนะ
อ๋อกูรู้แล้วแม่ง ใครก็ได้เอาเรือกลับไปฝั่งดิ ฝั่งบ้านเราอ่ะเป็น
ดีดอากาศแทนได้ไหมอะอยากดีดอากาศไปใส่พวกนั้น
ดีดอากาศ
สติ๊ก
เฮ้ยโอ้โห
เจ็บ
โดน
ใจ
หนังสติ๊กหนังสติ๊ก
หนังสักที
ตีอังตัดต้นไม้ กระทรวงป่าไม้เขายังไม่ว่าอังเลยนะ
กระทรวงป่าไม้ นี่นี่นี่เอาเอาเอางี้เอางี้เราเราเราสร้างบ้านให้นกไหม
เออเป็นคนมีเมตตาแล้วก็ทีเดียวก็ค่อยค่อยเผามัน
โอ้ ทีเดียวแล้วค่อยเผา
โคตรชั่ว
อันนี้ยอมรับได้แต่ว่าก็คงไม่มากเท่ากับอังกฤษเพราะอังกฤษมากกว่านั้น
อะไรมาอะไรครับ
ชั่ว พี่มาก
ไม่มีอะไรครับ
พี่มากพี่มาก
โอ้ยมีคนลาดตระเวนมาเฮ้ยมันกำลังมาหามังกรอ่ะ
อ้าวจริงเหรอ
อุ้ยโอ้โหวันดี
เอาสวัสดีมันทำไมมันไม่ใช่เพื่อนลาดเรา
ทำไมต้องแก้ผ้าแล้วทำไมไม่ใส่เสื้อผ้าด้วยจะมาเอาเสื้อผ้าก็ไม่บอก
เออ
เจอแม่ง
เออหนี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 แล้วหนีแล้ว
มันโคตรใจเกเรเลยเหี้ย
เออเออช่วยด้วย
เฮ้ยเอืออ้อยอ้อยเฮ้ยหนีแล้วจ้า
มันเป็นอะไรกันว่าเวลากูไม่ได้อยู่กับพวกมันนี่มันต้องมีเรื่อง
เราจอมันขาวดำเลย
โอ้ยโอ้ยตายตาย อ๋อกิจ เฮีย
โอ้ยกูเจอแต่อาหารมึงไม่มียาให้กูเลยเหรออืม
เดี๋ยวก่อนนะ
ยาอยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยกูโคตรขาใหญ่เลยว่ะ
โอเค
เฮ้ยกูโคตรขาใหญ่อะ
โอ้ยไม่ไม่ไม่มียาให้เพิ่มเลือดแล้วเนี่ยเลือดเหลือนิดเดียวนะ
เฮ้ยไล่มนไล่มนไล่มนน้ำมนน้ำมน
ลา ชาชัยเยอุลาก่อน ว้าวลุงลุง
โอ้ย
โอ้ จะเอาให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ยผมเนี่ย
คนป่ามันรักอังกฤษไงเออ
รักก็บ้าแล้ว
อ๋อเดี๋ยวมึงหอบศพไปเลยเหรอวะ
หอกได้สิ
เฮ้ยกูเพิ่งรู้เดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันก็เพิ่งรู้ มานานแล้ว
เพิ่งรู้มานานแล้วโอ้โห
ท่อนสูงฉัน ท่อนสูงฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหอกได้
อังก็เป็นคนไงอังคิดว่าอังเป็นอะไรเอเลี่ยนเหรอ
ผมก็เป็นมนุษย์นี่ครับ
เอเลี่ยนนะ เป็นเอเลี่ยน
เออถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นอะไรอังจะมาถามมันทำไมเออ
แล้วเองจะมาขอยาวทำไมผมก็ไม่มีให้อะ
อืมอังก็บอกแล้วว่าไม่มีเออ
แต่ก็บอกแล้วแต่ก็จะมาขออะ
เอาก็นั่นเราก็จะขอไงเออมันขอมันก็ไม่เห็นผิดอะไรเลย
แต่ผมไม่ได้รวยยา
เอาไม่ได้รวยไม่ได้รวยก็ต้องเอามา
อ๋อพี่กรณ์ผมรู้แล้วทำไมพี่ถึงขอยาผมรู้แล้ว
อืม
เพราะว่าเพราะว่าพี่อยากยาใช่ไหมอยากยา
เออ
อยากติดยา
อยากยา
อยากเสพยาอยากเสพยาจะได้เพิ่มเลือด
เป็นคนอย่างงี้เหรอ
อยากยา
เสพยา
ไม่เพิ่งรู้เลยพี่กรณ์แม่งอยากยาวะ
อย่างน้อย อย่างน้อยแบบก็เป็นคนอยากยาแต่ไม่ได้แบบอยากดมกาวเหมือนกิจ
อะไรนะ อะไรนะพูดใหม่ดิ
ไม่มีอะไรเมื่อกี้เราบอกว่าไม่ได้อยากดมแบบไม่ได้แบบอยากดมยามันกับใช้อ่า
เหี้ยแม่งรีบเปลี่ยนเลยนะ
อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรฟังดีๆไปฟังดูในคลิปก็ได้ยังแบบยังไม่ได้พูดถึงการกินเลย
คลิปอะไรคลิปอะไร
คลิป <laughs> มึงไม่รู้ว่ากูอัดคลิปเหรอวะ
ใช่ฉันรู้ไม่ใช่แกล้งพูดนะ
คลิปหนีบ คลิปหนีบกระดาษมั้ง ถามอะไรแปลกๆ
จอมพลแปลกพิบูลสงคราม
ทำอะไร
ทำอะไร
ทำอะไรทำอะไร
ทำอะไรทำอะไร <chuckles> เต้นอาราบิก
นี่มี นี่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 ยังไม่มีอะไรทำเลยใช่ไหมเนี่ย เขาบอกว่าต้องไปหาทิมมี่ทิมมี่มันอยู่ไหนเนี่ยโดนคนป่าจับไปกินแล้วเหรอ
ไม่ไม่นั่นไม่ใช่คนป่านั่นพ่อเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่
โอ
อยากอยากอยากมีลูกมั้ง
้
เออถ้าอยากเล่นก็เออก็เล่นพรุ่งนี้ก็ได้ถ้าถ้าตอนนี้กี่ทุ่มแล้วเนี่ย
หา
ตอนนี้หกทุ่ม
หกคนก็อีกหนึ่งชั่วโมงไง
อีกหนึ่งชั่วโมงอ่ะ เอาไง
เอออังนี่ก็ถึงเวลานอนอังแล้วไม่ใช่เหรอหรือว่าไงอ๋ออังเล่นโทรศัพท์ต่อใช่ไหมงั้นอังเปิด The Forest เข้าในโทรศัพท์เลยก็ได้
ไม่ มันเหมือนมันรองรับนะ
ตีนกยังไม่โดน
โอ้ยไอ้พวกไร้ความสามารถที่
ตีนกยังไม่โดนเลย
โอ้เหมือนตีทีเดียวโดนอ่ะ
ไม่เชื่อ
ว่าแล้วมึงมาทำอะไรตรงตีนกูโอ้ย
แล้วมันแล้วมันลงตรงนั้นน่ะผมก็เลยมา จิ้มมันซะเลย
เห็นแต่นกบินได้จนเอียนละอยากเห็นปลาบินได้บ้าง
ป่าบินได้
อืม น่าจะเอาเป็นชื่อปลาปลาอะไรนี่แหละ
เฮ้ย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 อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
แต่ละคนเขาขยันถือไม้ยังเลยเพื่อแบบไม่ไม่แบบ เรากลัวว่าเราจะเป็นตัวถ่วงเพราะฉะนั้นเราจะถือก้อนหินไปให้ มา
เอาไปทำอะไรก้อนหิน
เอามาสร้างบ้านไงเออมันก็สร้างได้เปล่าอ่ะ
คุณจะสร้างบ้านยุคหินเหรอ
แล้วมันทำได้ไม่ใช่เหรออังยังสร้างบ้านยุคไม้ได้เลย
โอ้ถ้ามันทำได้ฉันก็ทำไปแล้วแต่เกมไม่มีทางให้ทำไง
ใครมีกิ่งไม้ไหม
มีมี
เอาเอาไปใส่ให้หน่อย
ไหนดูรูปทิมมี่ดิว่าทิมมี่หน้าตาเป็นยังไงทำไมทิมมี่ตาโตเหมือนลุงข้างบ้านเลย
สงสัยคลิปของเขาน่าจะบินแล้วแหละ
ตัดยับอ่ะเออจริง
เอออังชอบทำให้ใช้ลำบากใจอยู่เรื่อยเลย
เขาชอบใช้ลำบากอะ
เลยมาพูดเรื่องอะไรแบบนี้อังไม่เกรงใจเลยอะอังพูดอะไรที่
คุณน่ะไม่เกรงใจอะไรเลยอะ
จะพูด เออ
คุณยิ้ม
อะไรอะไรมาไม่เกรงใจอะไรอะไรอะไร
อะไรเองอะไร
เอาไม่อังอะไร
เองอะไร
พวกมึงอะอะไร
นี่จะไม่ใช่ เออโอ๊ยอะไรเอาอังเป็นไรเราไปอยู่นี่มันติดไฟเอือ ติดไฟดีๆก็ได้ไอ้นี่มาแบบทำตัวติดไฟอยู่เป็นไรหรือเปล่า
ทำทรง
เอออยู่ดีมาทำให้ตัวเองติดไฟอังเป็นไรหรือเปล่า สบายดีไหมเนี่ยฮะเมากาวจริงๆ
คุณน่ะเมาหมดแล้วนะเมาหญ้าเลย
โอเคเราจะทำการซ่อมหัวสมองให้พี่กรณ์กันดีกว่า
ไม่เป็นไรอะหัวพี่มันก็พังอยู่แล้วเอาปล่อยให้มันพัง
อ้าวแล้ว สุดยอดเลยหัวเขาทำไมเนี่ย
สุดยอดแม่หัวเราก็ถึงจะพังหมดแล้วมันก็ยังเป็นสองร้อย ไอ คิว อยู่ก็แหละฉลาดอืม
เหมือนจะติดลบหรือเปล่า
ติดลบสองร้อยไอคิว
ติดลบติดลบ
ติดลบ
ฉลาดอย่างน้อยถึงจะติดลบแต่ก็ฉลาดกว่าลุงข้างบ้านอีกอะแน่นอน
อีกแยะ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 
อังพูดแต่เรื่องลุงข้างบ้านอังไม่เบื่อบ้างเหรอ
เองเป็นไรเองเป็นไรของขาดเหรอ
ของขาด
ของขาดเหรอ
เฮ้ย กูเป็นพระเจ้า
จริงๆมันก็ขาดแหละขาดเงินนี่แหละอังเพิ่งซื้อ Steam Sale ไปได้ได้ไม่นานนี้เออ
ซื้ออะไรไป
ซื้อเกม
เกมอะไร
เกมเอ่อ Far Cry หกอืมนี่แหละที่อังซื้อไปแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
ซื้อมาเพิ่งเดือนที่แล้วนั่นน่ะเหรอนั่นมันนั่นน่ะเพิ่งซื้อ
ไม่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 เอ้าเป็นไรเล่นทำไมไปนอนโกงตูดอยู่อย่างนั้นน่ะ
อ้าวอ้าวเกิดอะไรขึ้นอะ เขาไม่สบายใจเย็น
เฮ้ยช่วยกูด้วย
อ้าวแล้วทำไมไม่ช่วยอ่ะแล้วมองดูเขาทำไมอะ
กดช่วยอยู่เมื่อกี้มันแหลกๆอ่ะ
อ้าวแหลกเฉย
เออเมื่อกี้มันแหลกอ่ะกดช่วยแล้วอยู่ดี กดไม่ได้กดไม่ติดเฉย
โอ้
เกิดอะไรก็ไม่ได้เออเอ้า
มามามาเดี๋ยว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 ช่วยซ่อมหัวสมองให้
ทำไมเห็นแต่ละคนดูแบบ เอ้ยเอ้ยอันนี้เน็ตอันนี้เน็ตอันนี้ไม่เกี่ยว
นี่ไงค้อนค้อนค้อนช่วยซ่อม
โอ้ยใจดีใจเอ้ยใจเย็นก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้กำลังกันเลยเออ
โอ้ย
อืม
ไอ้เหี้ย คอนช่วยซ่อมแม่งสามารถฆ่านกใจได้
โอโอโอเค สงสัยสงสัยเดี๋ยวผมจะต้องใช้สเปรย์สเปรย์ความจำแล้วล่ะ
คาถากันลืม
อังทำอะไรทำอะไร
นี่ไงฉีดเนี่ย
อ๋อฉีดสเปรย์เออฉีดมันเลย โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย กวนทีน
โอเคจำได้ยังครับ
ยังจำไม่ได้เลย
โอเคงั้นต่อแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรมีมีเป็นโหลเลย
มีเป็นโหล
ไม่ทราบว่าแต่ละคนเป็นกล้วยอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
เอาถ้าเป็นกล้วยแล้วผมก็จะเป็นกล้วยได้ไงฮะผมเป็นมนุษย์
โอ้ย โอ้ยเป็นกล้วยอะไรกัน
เพลงประกอบการฆ่า
ไม่นะทำไม ไม่นะทำไมมันหนาว
มีบ้านมีบ้านให้อยู่แต่กลับไม่อยู่ชอบไปอยู่นอกบ้านเป็นไร
เพลงประกอบการฆ่าเอาเลย
โอ้ใช่โอเคต้องใช้ ต้องใช้ไม้ยาวกันลืมแล้วนะ
โอ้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 
โอ้ยยิ่งไม่มีเลือดอยู่เนี่ย
โอ้ มีอะไรน่าน่าลองวะ
มีอะไรน่าลองเหรองั้นลองปล่อยให้เราอดตายดูดีไหมอ่ะ
มา มาดิช่วย
อดตายเหรออ๋อได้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 โอเคได้
เออ โอเคโอเคได้ได้โอเค้
โอ อย่านะอย่าเชียวนะ
อืม
ไปเอา flare gun ไหม
มาเอง
flare gun แล้วก็ออกไปเลย
อืมใช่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 เราไปกันดีกว่า
เอาไว้พรุ่งนี้แล้วกัน
พรุ่งนี้อ่ะ
อ่าโอเคงั้นพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ได้
อ่ะพรุ่งนี้กี่โมง
พรุ่งนี้เหรอน่าจะราวๆเที่ยงคืนเหมือนเดิม นะ
มาที่ช่วย
โอ้ย อะไรกันเนี่ย
ลืมเลยลืมแล้วเหรอ
คาถากันลืมอ่ะ เฮ้ย เรือเรืออยู่ไหนเรือเรือ
พวกนี้มันกวนส้นตึกจริงๆ โอ้ยอังเอายามาด้วยเลยไม่มีนี่จะหมดแล้วเนี่ย
เสียใจผมไม่มีอ่ะ
ไม่มีก็ต้องเอามาเพราะฉะนั้นอังทำเราอยู่คนเดียวอังต้องเอามาให้ได้
คุณไปหามาเองสิมันอยู่ในเครื่องบินเนี่ย
มันอยู่ในเครื่องบินไม่แต่ไม่รู้ไงว่าเครื่องบินอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นเราจะให้อังกฤษเป็นคนไปเอาคนเดียวเพื่อเพื่ออะไรนั่นน่ะเปลืองทรัพยากรทำลายไฟอ่ะ
อะไร อะไรไฟไฟมันเจ็บได้ด้วยเหรอ
ไฟมันก็เป็นทรัพยากรชนิดหนึ่งนะทำไมอังต้องทำลายมันด้วยนะทำไมอังต้องทำลายมันด้วย
ไม่ไม่ไม่มันมันเกิดเอง
ไอ้ไปโดนไฟอีก สวยจริง
<laughs>
อะไรวะ
อยู่ดีก็ไปหา
ๆเอ้ยขอเอ้ยยายายาอยากได้ยา
โอ้ เขาร้อนแรงประจำเลย
เอองั้นอังงั้นอังอังบอกว่าอังค่อยเล่นพรุ่งนี้ใช่ไหมอังยกคอมไปที่ห้องนอนก็ได้
จะบ้าเหรอ
อังมีโน้ตบุ๊กไม่ใช่เหรอเออ
แล้วคอมผมมันหน้าตาเหมือนโน้ตบุ๊กไหมล่ะ
เหมือน
เหมือนตรงไหน
มันมีคีย์บอร์ด แล้วก็หน้าจอ
คีย์บอร์ดเกี่ยวอะไรด้วย
มันมันมันเหมือนไงมันเหมือน
มันเหมือนตรงไหนจอมันใหญ่เกินไปมันไม่ใช่ โน้ตบุ๊ก
มันใช่โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กมันก็มีจอ
<chuckles> โน้ตบุ๊กก็บ้า
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ไปไปนอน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 
อ๋อนอนนอนใช่ไหมอ่ามานอนสิมานอนสิมานอนในบ้านสิ
อืมรู้สึกไม่ง่วงไม่นอนดีกว่า
เอ้ยไม่เหรอไม่เหรอ
ไม่เหรอ โอเคจะทำให้นอนให้ได้ได้
มา <laughs> ไม่อะ
ไม่ทราบว่าแต่ละคนก็เป็นกล้วยอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย จะตายแล้วเนี่ย
นอนไหมจะนอนไหม
เดี๋ยวจะช่วยนอนเนี่ยได้สคริปต์เลยอะ
นอนเลยเหรอ โอเคไม่นอนเลยไหมโอเคยังไม่มีใครง่วงนี่เออ โอ้ย จะตายอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอันนี้ไม่มีแล้วนี่ไม่มีแล้วไอ้นี่ไม่มีแล้ว โอ้จ้องแต่จะทำร้ายอ่ะโอ้โหเป็นยังไงกันเนี่ย
จะนอนไหมจะนอนไหม
เออทำไมไม่นอนอ่ะ เออ
นอนถามเองคนเดียวเนี่ย
เอาก็ไปนอนกันแหละเออไปเลยกลัวอะไรกันเอาเร็ว
ยอมนอนอ่ะ
เออก็ไปนอนเลยเออกลัวอะไรกัน
ยอม ก็เข้าบ้านสิ
เอาแล้วทำไมไม่เข้าบ้านพร้อมกันน่ะ
จะถามเองก่อนอย่ามาถามฉันฉันจะเข้าบ้าน
เอาแล้วทำไมแล้วทำไมแต่ละคนนั้น
จะเข้าไหมอย่าถามจุกจิกอย่าถามจุกจิก จุกจิกเหรอ จุกจิกเหรอ
มาบอกกันว่าถามจุกจิกเนี่ย
จุกจิกเหรอ
เข้าบ้านไปก่อนไปอ้ายเฮ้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 ย เฮ้ยนี่ต้องให้จุดธูปไล่ไปนอนใช่ไหมเนี่ย
เออใช่
อ๋อ บอกบอกมาไล่ให้ไปนอนนี่ยังไม่ยังไม่นอนเลยนะ
เนี่ยเนี่ยไม้ไม้กระบองเนี่ยไม้กระบองหันแตก
คมแฝกคมแฝก
กล้วยอะไรกันเนี่ย
เราไม่ได้เป็นกล้วยครับเราเป็นมนุษย์
เป็นฟวยอะไร
อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
อุตส่าห์เซ็นเซอร์แล้วอังแบบไม่ชอบชอบอังเซนนั้น
คุณคุณพูดเองอ่ะฉันไม่ชอบอ่ะ
อ่าจะไปนอนไหม
อังแบบเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยเลยเออ
จะไปนอนไหม จะไปนอนไหม
เอาต้องไปนอน
อ๋อ
โอ้โห
พร้อมกันก่อน
อ๋อเขาอยากนอนในน้ำ
อ่ะต้องไปนอนพร้อมกันเดี๋ยวถึงจะไป
อ๋อใช่ใช่เขาอยากนอนในไหมโอเคปล่อยเขาไป
อะไร เออใช่ใช่เออเดี๋ยวนอนในน้ำเดี๋ยวนอนในน้ำ
โอ้ยหนีหนีหนี
เออ เอา
นี่ไงนอนเรียบร้อยแล้วเห็นไหม
โอ้ง่วงเลย ตาย แล้วทีนี้ก็ต้องไปทำใหม่หมดอีก
เขาหมดแรงแล้วเขาเขาหมดแรงแล้วเขาหมดแรงแล้ว
ซวยเลย โอ้โห
โอ้โห
กวนตีน
โอ้โห นี่ไงคุณได้ยาเลยนี่
เออได้ยาแล้วเนี่ยเห็นไหม
เออจริงด้วยได้ยาแล้วกระเพาะว่างกับเลือดนิดเดียวยาต้องป้ามึง เดี๋ยว
ไม่กินเราไปรับไหมไปรับ
ไว้พรุ่งนี้ไว้ตอนรับ
ไปไปไปไว้พรุ่งนี้ก่อนไว้พรุ่งนี้ก่อนเราค่อยเล่น
อ่ะ โอเคโอเคอ่ะ
ไปนอนนะได้แล้ว
คุณจะไปนอน
ไม่เราอะไปอยู่แล้ว เอออังอะไปนอน
เองจะไปเมื่อไหร่
ชอบไป ชอบไปเหล่หาโค้ดอยู่เรื่อย
จะบ้าเหรอ
มันจริงนี่
ไม่จริง
จริง
ไหนหลักฐานฉันไม่เห็น
หลักฐาน
โค้ชเขาบอกว่าโค้ชคิดถึงอังบอกมาเมื่อวานนี้เนี่ย
อย่าไหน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 บอกไหนไหนขอดูข้อความหน่อยดิ
แคปรูปไม่เป็น
อ่า ถือว่าไม่มีหลักฐานว่าบอกแคปรูปไม่เป็น
มีไงแต่ว่ายังดูไม่ได้เดี๋ยวอังจะแบบซึ้งร้องไห้เอา
ซึ่งยังไงฉันไม่เข้าใจ
โอ้ยกลับไปเล่น Star Wars หนุนไป
Star Wars ไหนไม่มี
ไม่มี
โอ้โหกวนตีน
คนตีน
กวนตีนเก่งจริง
โอ้โห
อุตส่าห์แบบเซนเซอร์แล้วสรุปคือต้องไม่เซ็นพ้น อังเลยแบบต้องให้เราพูดอย่างนี้อยู่เรื่อย
เองอ่ะเองพูดเองอ่ะฉันไม่อยากพูดอ่ะฉันรู้ฉันไม่พูดคำหยาบเลยด้วยซ้ำ
เนี่ยเราก็ไม่ได้พูดคำหยาบถ้าเราพูดคำหยาบอย่างเราต้องว่าไปว่าไอ้โง่ซึ่งนั่นคือคำหยาบคำหยาบนั้นเราจะใช้ไว้ด่าลุงข้างบ้าน
เออ เออ
โอ้โหอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
เออ เออ
นั่นแหละคนนั้นแหละนี่คือ